เรื่องราวของตำรวจท้องที่วิถีจราจรกำลังนั่งเบื่อกับงานสุจริตอันแสนจะมีเกียรติจู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านพวกเขาไปในความเร็วและระยะที่ปกติไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ชาลีผู้อยู่ในวงการมานานก็เกิดเบื่อๆจึงอยากจะสร้างเรื่องเพื่อเช็คความเก๋าของตัวเองจะได้แสดงอำนาจให้กับคนที่ขับรถผ่านไปให้ตำรวจใหม่ได้รับรู้ทั้งสองขับรถตามชาวไร่เพื่อหยุดการเคลื่อนที่ ชาวไร่ที่ไม่รู้ว่ากำลังจะมีภัยก็จอดรถเพื่อพูดคุยและสอบถาม ไม่นานตำรวจทั้งสองก็จอดรถก่อนจะค่อยๆเดินเท้าลงมา ส่วนชาวไร่รุ่นคุณตาก็เปิดกระจกรถให้ด้วยระบบอนาล็อกสปินนิ่งแฮนด์ เมื่อลงจากรถทั้งสามก็ได้สนทนากันอย่างตรงไปตรงมา ตาแก่ชาวไร่ก็บอกว่าเขาไม่เคยขับรถเกินกว่ากำหนดจนกระทั่งวันนี้แต่ตำรวจก็คงยืนยันว่าระยะเครื่องตรวจนั้นไม่ผิดพลาดยังคงยืนยันว่ามันคือการขับเกินกำหนดอย่างไม่มีการต่อรองใดๆชาวไร่จึงเอาบัตรประจำตัวให้ตำรวจดูเพื่อยืนยันความไม่ผิด ตำรวจยังคงสนุกกับชีวิตที่ได้กลั่นแกล้งชาวไร่และออกใบสั่งให้แบบไม่มีการผ่อนผันใดๆ เมื่อสาแก่ใจแล้วตำรวจก็แยกย้ายไปตามทางของใครของมัน เว้นแต่ชาวไร่นั้นยังคงค้างคาใจกับการกระทำของสองตำรวจที่หาเรื่องเขาอย่างไม่ถูกต้อง สองตำรวจหัวเราะคิกคักกับผลงานที่ทำเพื่อสนองความเบื่อในวันเดิมๆกับชีวิตอันแสนจะเรียบง่ายจู่ๆเสียงอาวุธระยะไกลทำให้หัวของคนขับกลายเป็นลูกแตงโมจนชาลีนั้นตกใจทำอะไรแทบไม่ถูก จนเกิดท่าพลิกแพลงพิเศษกับรถจนขับไปไหนต่อไม่ได้ ชาวไร่เดินมาพร้อมกับแกลลอนใส่เชื้อเพลิงใบยักษ์ ก่อนจะเข้าไปทักชาลีที่บาดเจ็บให้ตอบสนอง ชาวไร่คืนใบสั่งให้ชาลีอย่างเต็มใจ ชาลีผู้ยิ่งใหญ่ได้แต่คร่ำครวญว่าเขาคิดถึงลูก แล้วรถก็เผาไหม้อย่างสมบูรณ์ เวลาต่อมารถเคราะห์ร้ายขับหนีรถของชาวไร่อย่างไม่คิดชีวิต ชาวไร่เร่งเครื่องเพื่อแนบชิดรถของผู้ถูกไล่ล่า จนเกิดการผสมโรงครั้งใหญ่ใต้หุบเขาให้ร้อนขึ้น